สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มาเจอกันกับงานรีวิวหมวกทีมนะคะ หมวกที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ สีสวยมากเลยเป็นหมวกลายใหม่นะคะ สีนี้เพิ่งเข้าเลยนะคะ ก็จะเป็นโทนสีขาวแดงน้ำเงินนั่นเองค่ะ เป็นสีธงชาติของเราเลยนะคะ ใครที่ชอบสีนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยสามารถสั่งได้นะคะ และที่สำคัญคือสำหรับงานสกรีนหมวกทุกใบค่ะ สามารถเลือกโลโก้ที่ชอบได้นะคะ ถ้ามีโลโก้ที่ชอบอยู่แล้วนะคะ สามารถสั่งงานสกรีนได้เลยค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ไม่เกิน สาม วันส่งงานได้นะคะ สำหรับทีมนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาจากทีมงานของหลิวหนุกหนานนะคะลำพูนนั่นเองค่ะ แล้วก็งานหมวกค่ะ สามารถเลือกสีได้นะคะ เหมือนสีนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ตาข่ายด้านหลังนะคะ ตาข่ายจะเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีที่ปรับระดับนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ปรับศีรษะได้ทุกใบนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นหมวกระบายอากาศแบบนี้ค่ะ จะทะลุเลยด้านหลังนะคะ ใครที่อยากได้งานหมวกนะคะ หมวกทีม หมวกตกปลานะคะ หมวกใส่เท่ๆนะคะสำหรับกิจกรรมทั่วไปนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ หรือว่าจะโทรตามเบอร์ที่เห็นด้านหน้าก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ทีมงานหลิวหนุกหนานนะคะสำหรับทีมนี้นะคะ ความพิเศษก็คือว่าลูกค้านะคะ ขอให้ออกแบบโลโก้ให้หน่อยนะคะ เพราะว่างานที่ลูกค้ามีโลโก้เอออาจจะยังไม่ถูกใจก็เลยให้ทางร้านนะคะ ช่วยทำแบบให้นั่นเองค่ะ อันนี้เราก็วางแบบให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ว่าชอบแบบนี้ไหมนะคะ เพราะว่างานแบบยังสามารถแก้ไขได้นะคะ ใครที่อยากเห็นแบบงานก่อนก็มาคุยกันได้นะคะ ยินดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ